พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่สิบสี่ ตอนขุดหลุมพรางทำร้าย ฉีหมิงเอ๋อด้วยความโกรธแค้นจากไปด้วยความเบิกบานใจ เสี่ยสินความจริงคิดส่งนางกลับไป นางเพิ่งได้รับสัญญาใจสร้างความปราบปลื้มปิติยามนี้ยิ่งต้องการการเอาอกเอาใจประการนี้เสี่ยสินย่อมทราบดี แต่ว่าฉีหมิงเอ๋อตอบปฏิเสธนางเป็นหญิงสาวที่ไม่รู้หลักเหตุผลทราบว่าก่อนที่มีความสัมพันธ์ของทั้งสองจะได้รับการยอมรับ หากว่าข่าวคราวรั่วไหลออกไปก่อน จะส่งผลเสียต่อทั้งสองฝ่ายกลายเป็นขวากหนามมากกว่านี้ยังมีเมื่อครู่เสี่ยสินบอกว่าแสดงว่ายังมีเรื่องราวมากมายต้องกระทำไม่ควรยึดครองเวลาของมันมากเกินไป เซียวจุนจู่ปรารถนาได้รับความรักแต่นางถือกำเนิดจากตระกูลใหญ่ได้รับการฝึกอบรมให้รู้จักควบคุมตัวเอง ที่บุรุษกระทำการใดไม่ควรก้าวก่ายเกินไป ชีหมิงเอ๋อจากไปเองยามนั่งอยู่บนหลังม้าคล้ายขี่บนก้อนเมฆจิตใจล่องลอยไปไกลบัดเดี๋ยวหวนนึกถึงตัวเลวร้ายค่อยได้คิดไม่รานน้ำใจนางสร้างความปีติยินดีอยู่เต็มอกบัดเดี๋ยวครุ่นคิดว่าสมควรบอกกล่าวกับเจียเจียอย่างอ้อมค้อมอย่างไรจะได้รับความเห็นชอบจากพระนางถึงอย่างไรเสี่ยสินตอบปฏิเสธรอบหนึ่งทำให้ฮองเฮาเหนียงเหนียงทรงเสียหน้าตอนนี้ควรคำนวณพระทัยของเจียเจียก่อนแล้วค่อยบอกออกไปหนทางข้างหน้าทอดยาวไกลยังคงคดเคี้ยวเลี้ยวลดแต่ว่าจิตใจของเสี่ยวจุนจู่คล้ายบุปผาชุนเทียนผลิดอกบานสะพรั่งขอเพียงชายในดวงใจกล้าที่จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับนางยังมีอุปสรรคใดสร้างความลำบากแก่นางได้สองรักแอบอิงกันและกันร่วมกันฟันฝ่าขวากหนามด่านแล้วด่านเล่าถือเป็นความสุขชนิดหนึ่งทั้งควรแก่การหวนรำลึกถึงยามนั้นคนสนิทของชิวฟุนามเซียวเมิ่งเดินทางถึงค่ายทหารของลั่วอี้ เซียวเมิ่งเป็นแม่ทัพใต้ร่มธงของชิวฟุตอนนั้นรั้งตำแหน่งเจียนซื่อผู้ดูแลเรื่องราวสังกัดสำนักอู่จวินตูตูฟูไม่ว่าตำแหน่งและประสบการณ์ล้วนสูงกว่าลั่วอี้ขั้นหนึ่งมันเดินทางถึงค่ายทหารของลั่วอี้ก็สอบถามถึงความคืบหน้าของเรื่องราวลั่วอี้กล่าวว่าผู้น้อยพอได้รับคำสั่งจากฉีกัวกงก็เริ่มดำเนินการตระเตรียมลงมือเซียวเมิ่งกล่าวว่าเรื่องนี้มีความสำคัญใหญ่หลวงหากเป็นยามปกติยังพอทำเนา แต่ต้าหมิงเพิ่งเปลี่ยนปีรัชกาลเป็นหยงเล่อทั้งประจวบกับเป็นช่วงปีใหม่ ทั่วล่ายินดีปรีดากลับเป็นเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ฝ่าบาทเสื่อมเสียหน้า โดยเฉพาะในราชสำนักมีคนถือโอกาสถมหินลงบ่อหากเรื่องนี้ไม่คิดอ่านให้ดีขอกงต้องถูกฝ่าบาทลงโทษตำหนิส่วนท่านยิ่งยากรอดพ้นจากความผิดรั่วอี้รับคำคราหนึ่งถูกแล้วผู้น้อยเข้าใจดีเซียวเมิ่งโบกมือกล่าวขึ้นว่าลองบอกมาว่าท่านคิดทำอย่างไรหรือรั่วอี้กล่าวว่าผู้น้อยเสาะหาพยานบุคคลเตรียมกล่าวโทษฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่บังเกิดจิตขาดเขลาไม่กล้าเผชิญหน้าศัตรูทั้งบกพร่องต่อหน้าที่ปล่อยให้โจรวอโคล่วงล้ำเข้ามาทำลายอำเภอเซี่ยงซานยังมีสัมพันธภาพระหว่างฐานที่มั่นต่างๆกับฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ไม่สู้ดีเนื่องเพราะไพร่พลประจำฐานที่มั่นต่างๆนึกดูแคลนต่อฐานะเดิมของกองกำลังฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ ทั้งสองฝ่ายเกิดความกระทบกระทั่งอยู่เสมอ บวกกับเรือรบและอาวุธเพลิงที่ราชสำนักจัดให้ถูกฐานที่มั่นกวนไห่กับไท่ชังรับไปทั้งสิ้นมอบเรือเก่าและปืนไฟเก่าให้แก่เกาะแก่งคู่จนเยินจูอิงแห่งเกาะแก่งคู่มีปากเสียงต่อยตีกับผู้บัญชาการฐานที่มั่นไท่ชังรอบหนึ่ง การล้อมปราบครั้งนี้ไม่เกิดผล หากราชสำนักตำหนิลงมาฐานที่มั่นทั้งหลาย ยากจะปฏิเสธความรับผิดชอบดังนั้นหาคนฟ้องร้องพวกมันได้โดยง่ายดายและในความเป็นจริงฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ก็ไม่ได้สู้รบกับโจรวอโคจริงๆส่วนปัญหาที่ว่าพวกมันค้นหากำลังหลักของโจรวอโคไม่พบหรือว่าพวกมันบังเกิดจิตขาดเขลาหลีกเลี่ยงการปะทะยากที่จะบอกกล่าวให้แน่ชัดขอเพียงพวกเราชักชวนฐานที่มั่นทั้งหลายร่วมกันกล่าวโทษต่อให้พวกมันกระโดดลงทะเลตงไห่ ก็ไม่อาจล้างมลทินได้ <laughs> กล่าวพลางก็มีสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่อง เพราะเพื่อกล่าวหาฐานที่มั่นก่อแก่งคู่มันถึงกับเข็นสมองครุ่นคิดมั่นใจว่าฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ไม่มีคำอธิบายได้หรือยังจะลากตัวโจรวอโคมาเป็นพยานเสี่ยวเมิ่งกลับหน้าเคร่งเครียดลงดุว่าเหลวไหลฉีกัวกง สั่งการมาตั้งแต่แรกสุดท้ายท่านทำงานเพียงนี้เท่านั้นลั่วอี้งงงันวูบจึงกล่าวแผนของผู้น้อยมีอันใดไม่ถูกต้องขอใต้เท้าโปรดชี้แนะ เซียวเมิ่งแค่นเสียงอย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่าฮึ ไม่ถูกต้องอันใด ล้วนแต่ไม่มีเหตุผลฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่เพียงเป็นหนึ่งในแปดฐานที่มั่นที่เจอตรง ท่านสามารถกล่าวหาพวกมันบกพร่องหน้าที่แต่ว่าพวกมัน บกพร่องต่อหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบเหตุการณ์การสู้รบพื้นที่เจ๋อตงหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันโน้มหน้าไปใช้นิ้วชี้เคาะโต๊ะกล่าวเสียงหนักๆว่าฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่รับหน้าที่กวาดล้างทางทะเล ตอนนี้โจรวอโคล้างอำเภอเสี่ยงซาน ฝ่าบาทใช้ชีวิตบนหลังม้าผ่านศึกนับร้อยครั้งท่านกล่าวโทษฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่เช่นนี้สามารถตบตาฝ่าบาทได้หรือ ลั่วอี้ค่อยได้คิดรีบกล่าวว่าผู้น้อยเลอะเลือนงมงายแล้วนี่จะจะจะทำอย่างไร เซียวเมิ่งแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่า <laughs> เมื่อขามาเราคิดอ่านไว้แล้ว ท่านจากนั้นลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงในกระโจมไม่มีบุคคลที่สามอยู่ด้วย แต่มันก็ทราบว่าพฤติการของตนเองไม่อาจเปิดเผยออกไปคล้ายกลัวฟ้าล่วงรู้ดินล่วงรู้จึงกระซิบกระซาบบอกต่อลั่วอี้เที่ยวหนึ่ง ลั่วอี้พอฟังจบต้องหน้าแปลเปลี่ยนไป ร้องโพล่งไปว่าใต้เท้าหากฟ้องร้องฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่บกพร่องต่อหน้าที่ฝ่าบาทยามกลิ้วอย่างมากก็ปลดพวกมันออกจากตำแหน่งเนรเทศไปที่ชายแดนแต่หากกล่าวโทษพวกมันเช่นนี้เสี่ยวเมิ่งกวาดมองมันอย่างเย็นชาแวบหนึ่งกล่าวขึ้นว่า หากไม่ทำเช่นนี้ท่านสามารถผลักความรับผิดชอบได้หรือ ฉีกัวกงรับใช้ราชสำนักสร้างเกียรติประวัติการรบ เพราะเหตุการณ์พื้นที่เจ๋อตงถึงถูกลงโทษถือว่ายุติธรรมหรือลั่วเจียงจุนแม่ทัพแซ่ลั่ว ท่านเฝ้ารักษาทะเลตงไห่ถือว่ามีความชอบอยู่บ้าง หรือจะปล่อยให้ชื่อเสียงที่เพียรสร้างมาต้องย่อยยับอัปราส่วนฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่เพียงเป็นฝูงโจรสลัดที่ก่อกรรมทำชั่วเฉกเช่นวานอนสวมหมวกเท่านั้น เอ่ยถึงตอนนี้สีหน้าทอเวลอำมหิตกล่าวสืบต่อครั้งกระโนนพวกมันปล้นสะดมชิงทรัพย์ผู้ใดไม่สองมือชุ่มด้วยโลหิตพวกมันล้วนมีความผิดสมควรตายท่านยังลังเลอันใดแต่เท้าลั่วมีคำกล่าวว่าใจแคบไม่ใช่วินยูชนไร้พิษมิใช่ชายชาติลั่วอี้ขบกลามกรอดกล่าวขึ้นว่า ตกลงผู้น้อยจะทำตามแผนของใต้เท้าคนของฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ยังคงปฏิบัติหน้าที่รักษาท้องทะเลแยกย้ายกันออกค้นหาร่องรอยโจรวอโค เนื่องเพราะขาดอุปกรณ์สื่อสารที่ทันสมัย เมื่ออยู่บนท้องทะเลไม่สามารถติดต่อสื่อสารต่างคนต่างก็ทำศึกคิดหาอีกฝ่าย พบยากลำบากยิ่งเย่นจู่อิงความจริงออกค้นหาโจรวอโคราวกับแมวตาบอดไล่จับหนู ขาดการติดต่อกับฐานที่มั่นสุดท้ายสีหูส่งคนออกตามหามันจนพบชักชวนกลับเข้าเกาะแก่งคู่เพื่อพักผ่อนเสริมกำลังบำรุง เนื่องเพราะเกาะแก่งคู่ทั้งอยู่กลางทะเลพื้นที่ที่พวกมันรับผิดชอบ จึงกว้างใหญ่ไพศาล ต่อให้เป็นคนที่ใช้ชีวิตกลางทะเลแต่อย่างไรเป็นเรือนร่างเลือดเนื้อ ไม่อาจทนลำบากตรากตรำได้โดยเฉพาะฤดูหนาวเช่นนี้การเดินเรือไม่สะดวกอากาศบนท้องทะเลก็แปรปรวนมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อกลับถึงเกาะแก่งคู่เท่ากับกลับถึงบ้านทั้งหมดมีเวลาพักผ่อนแล้วมิคาดเพิ่งรวมกำลังกันพักผ่อนได้สองวันลั่วอี้ก็ส่งคนมาแจ้งให้พวกมันรวบรวมเรือรบกับไพร่พลทั้งหมดออกเดินทางสู่ฐานที่มั่นกวนไห่เว่ย ทางสำนักอู่จวินตูตูฟูยังส่งคนมาเพื่อรับฟังรายงานของฐานที่มั่นต่างๆเตรียมกำหนดแผนปราบโจรวอโคใหม่ สีหูพอฟังยินดียิ่งเข้าใจว่าข้อเสนอที่ตนเองทำหนังสือขึ้นไปถูกหยิบยกมาใช้ออกคนของสำนักอู่จวินตูตูฝูเมื่อมาถึงเร่งรัดให้อุดช่องโหว่ต่างๆจัดรูปขบวนใหม่ดังนั้นสีหูกล่าวกับตัวแทนของลั่วอี้ว่าเราทราบแล้วพรุ่งนี้เช้าจะนำเรือกองเรือไปยังฐานที่มั่นกวนไห่เว่ยตัวแทนนั้นกล่าวขึ้นว่าฐานที่มั่นพื้นที่เจ๋อตงปราบโจรล้มเหลวฝ่าบาทพอทราบข่าวกลิ้วยิ่งดังนั้นสำนักอู่จวินตูตูฟูจึงส่งคนมาลั่วเจียงจวินบอกว่าไต่เท้าสีพอได้รับคำสั่งให้รีบออกเดินทางไปยังฐานที่มั่นกวนไห่เว่ยอย่าได้ชักช้าเสียเวลาสีหูขมวดคิ้วกล่าวขึ้นว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วหากออกเดินทางตอนนี้พอไปถึงฐานที่มั่นกวนไห่เว่ยก็เป็นเวลาเที่ยงคืนยังสามารถหารืออันใดโจรวอโคกก่อกวนชายฝั่งทะเลมานานคิดปราบปรามต้องใช้เวลาต่อให้รีบร้อนกว่านี้ก็ไม่ต้องช่วงชิงเวลาครึ่งค่อนวันทูตตัวแทนนั้นกล่าวว่ารั่วเจียงจวินสั่งเช่นนี้ผู้น้อยเพียงถ่ายทอดตามอื่นๆหาได้ใส่ใจไหมไต่เท้าสียังคงไปบอกต่อลั่วเจียงจวินเถอะสีหูอับจนปัญญาได้แต่ถ่ายทอดคำสั่งให้ออกเดินทางส่วนไพร่พลที่ล้มป่วยก็พักรักษาตัวบนเกาะกองเรือแล่นออกจากเกาะแก่งคู่มุ่งสู่ฐานที่มั่นกวนไห่เว่ยมารดามันเถอะท้องฟ้ามืดมิดเช่นนี้ยังเร่งรัดให้ออกเดินทางในที่สุดนับว่ามาถึงแล้วคนกล่าววาจาเป็นบุรุษไว้เคลาคลึมผู้หนึ่ง มันความจริงเป็นหัวหน้าโจรสลัดในสังกัดสีหู ตอนนี้รั้งตำแหน่งนายทหารยศไปหู้เรียกว่าลีเทียนเหินมันทางหนึ่งตัดพ้อต่อว่าทางหนึ่งสั่งคนส่งสัญญาณโคมติดต่อกับค่ายใหญ่ของทัพเรือชั่วครู่ให้หลังทางค่ายน้ำส่งเรือเล็กออกมาทั้งเปิดประตูน้ำออกชักนำพวกมันเข้าไปยังค่ายเรือรบเรียงรายเป็นแถวเดียวทยอยแล่นเข้าไปสีหูยืนอยู่ที่หัวเรือมองดูแสงไฟในค่ายน้ำ จากนั้นเหลียวหน้ากลับไปการมองครั้งนี้ต้องงงงันวูบเห็นใต้ม่านวิการทั้งสองข้างค่ายน้ำมีเงาทะมึนขนาดใหญ่เคลื่อนใกล้เข้ามาอย่างเงียบงันสีหูมีประสบการณ์ช่ำชองจำแนกพวกว่าเป็นเรือรบที่แล่นออกมารับหน้าเป็นเรื่องราวใดในใจสีหูเกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นพริบตาต่อมาเรือรบที่จอดทอดสมออยู่ในค่ายน้ำพลันจุดไฟขึ้นจนสว่างไสวดุจกลางวันแววเสียงรัวเกลาะดังเร่งร้อนมีคนร้องบอกว่าโจรวาโคโจมตีค่ายโจรวอโคโจมตีค่ายแล้วสีหูตื่นตระหนกยิ่งภายใต้แสงไฟสาดส่องเห็นบนเรือรบของทัพเรือชาววอเหยินชาวญี่ปุ่นหลายคนถูกลากตัวออกมาขณะเดียวกันบนเรือรบต่างๆยิงหน้าไม้และปืนไฟถล่มใส่กองเรือรบของมันไพร่พลที่ยืนอยู่หัวเรือไม่ทันระวังพากันแผดร้องดังระงมสีหูทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลคลุ่นคิดขึ้นไฉนเป็นเช่นนี้นี่ทำอะไรหรือ ยามนั้นมีคนร้องบอกอีกว่าฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่สมคบกับโจรวอโคโจมตีค่ายน้ำรีบยิงธนูสกัดไว้ สีหูรู้สึกมีความเย็นเยียบสายหนึ่งแผ่ซ่านจากใจเห็นเหล่าพี่น้องแผดร้องพลางถูกลูกธนูยิงล้มลงคนเคราคลึ้มหลี่เทียนเหินชักดาบออกมาแต่ไม่ทราบสู้รบกับผู้ใดได้แต่ขู่คำรามไปว่ามารดามันเถอะเป็นเรื่องราวใดพวกเราไม่ใช่โจรวอโคอย่าได้ลงมือที่ตอบคำมันเป็นลูกธนูที่ปลิวว่อนกับเสียงยิงปืนใหญ่ดังระคายหูโอ้ยสีหูถูกกระสุนปืน สีหูถูกกระสุนยิงใส่ทรวงอกด้านขวา สายร่างงนเงนแทบล้มลงหลี่เทียนเหินเห็นเช่นนั้นจึงโยนดาบทิ้งโถมเข้ามาประคองมันไว้ร้องเรียกว่าต้าตังเจียต้าตังเจียมันยามร้อนรุ่มใจกับเรียกหายศตำแหน่งเดิมของสีหูสีหูยกมือกุมอกปรากฏโลหิตไหลซึมออกจากซอกนิ้วมันขบกรามกล่าวกับหลี่เทียนเหินว่ารีบกระโดดลงน้ำไปยังเมืองจินหลิงเสาะหาฝูกัวกงหยางสุยแต่ว่าต้าตังเจียรับบาดเจ็บรีบไปชีวิตและแขนของพี่น้องเกาะแก่งคู่ทั้งหมดล้วนฝากไว้กับเจ้าแล้วพลางก็ยกเท้าถีบหลี่เทียนเหินล้มหงายลงคนเพิ่งล้มลงก็ปรากฏลูกธนูแถวหนึ่งปักใส่ตำแหน่งที่มันยืนอยู่ เมื่อครู่หลี่เทียนเหินรับคำว่าทราบแล้วเราเข้าใจแล้วมันทั้งเกลือกกลิ้งทั้งคืบคลานถึงริมกาบเรือพลิกตัวคลาหนึ่งก็หายสาบสูญไปกองเรือรบที่ปักธงทัพเรือต้าหมิงปรากฏขึ้นที่หน้าเกาะแก่งคู่นับตั้งแต่เกาะแก่งคู่อ่อนน้อมต่อราชสำนักยินยอมอยู่ใต้การปกครองของต้าหมิงถึงแม้ปรากฏเรือรบกองทัพเรือแล่นผ่านแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ยกเรือรบมามากมายถึงเพียงนี้ไพร่พลที่รักษาเกาะไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดรีบส่งสัญญาณถึงผู้ดูแลเกาะขณะเดียวกันก็แจ้งให้กองเรือต้าหมิงหยุดเรือไว้ผู้ดูแลเกาะแก่งคู่เรียกว่าเหอเต๋อกับเหลียวเอินคนทั้งสองเป็นนายทหารชั้นผู้น้อยสังกัดบิดาของซูอิงจากนั้นติดตามมันออกทะเลเป็นโจรสลัดตอนนี้สีหูกับพวกออกปราบโจร จึงมอบหมายให้พวกมันดูแลเกาะแก่งคู่ผู้เฒ่าทั้งสองพอทราบข่าวจึงลงเรือเล็ก ออกทะเลไปสอบถามดูทัพต้าหมิงบอกว่าพวกมันสังกัดฐานที่มั่นไท่ชังเว่ย ออกทะเลมาปราบโจรเป็นเวลานานดังนั้นร้องขอขึ้นเกาะมาหยุดพักผ่อนและขอรับเสบียงน้ำดื่ม ฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ตกเป็นพื้นที่ของต้าหมิงไหนเลยสั่งห้ามมิให้กองเรือต้าหมิงผ่านเข้ามาได้ อีกประการพวกมันก็ได้ยินว่ามีเรือออกค้นหาโจรวอโคบนท้องทะเลราวแมลงวันที่ไร้หัวถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่กับฐานที่มั่นอื่นไม่สู้ดีแต่สีหูพยายามปรับปรุงความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายหากตอบปฏิเสธอาจเป็นเหตุให้สายสัมพันธ์เลวร้ายลงดังนั้นเหอเต๋อกับเหลียวเอินหารือกันครู่หนึ่งก็สั่งให้ชักนำเรือรบฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยเข้าอ่าวมาแต่รอจนเรือรบฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยเทียบท่าก็ฉีกหน้าลงมือไพร่พลที่อยู่เฝ้ารักษาเกาะแก่งคู่ความจริงมีไม่มากตั้งประจันหน้าไม่แน่ว่าจะเป็นคู่มือของฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยอย่าว่าแต่ถูกฝ่ายตรงข้ามรุกล้ำเข้ามาถึงใจกลางสถานที่ เพียงครึ่งชั่วยามไพร่พลฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยก็ยึดครองที่มั่นต่างๆทั่วทั้งเกาะ ระดับความเร็วนี้สืบเนื่องจากเหอเต๋อ และเหลียวเอินสั่งห้ามมิให้ต่อสู้ขัดขืนพวกมันได้รับฝากฝังจากสีหูให้รักษาเกาะแก่งคู่ไว้มิใช่ปล่อยให้หยกศิลาล้วนแหลกลานตอนนี้ไพร่พลฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยเข้าสู่เกาะแก่งคู่แล้วหากต่อสู้ขัดขืนรังแต่เป็นข้ออ้างให้ฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยใช้เลือดล้างเกาะแก่งคู่ บนเกาะแก่งคู่มีเด็กสตรีคนชรามากมาย หากเกิดการต่อสู้ตะลุมบอลผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดผู้ชราทั้งสองสังเกตเห็นเพลิงอำมหิตในดวงตาของผู้บัญชาการฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยจี้เหวินเฮ่อจึงเลิกล้มความคิดต่อสู้ขัดขืนทหารทางการจะอย่างไรก็เป็นทหารทางการยังไม่สามารถเข่นฆ่าล้างจนสิ้นซาก บนเกาะมีชาวบ้านหลายหมื่นอาศัยไพร่พลฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยนับหมื่นคนยังไม่สามารถปิดปากผู้คนจำนวนมากถึงเพียงนี้ได้ จี้เหวินเฮ่อ เห็นผู้คนบนเกาะไม่ต่อสู้ขัดขืนอดบังเกิดความผิดหวังไม่ได้ แต่ก็ไม่กล้ากระทำการจนกลายเป็นหัวข้อให้ผู้คนจ้องจับผิดได้ จี้เหวินเฮ่อประกาศเหตุผลต่อผู้คนบนเกาะว่า มันรับช่วงอยู่ดูแลเกาะแก่งคู่เพราะสีหูสมคบคิดเป็นโจรวอโคตอนนี้ถูกควบคุมตัวไว้แล้วมันได้รับคำสั่งมารับช่วงดูแลเกาะแก่งคู่เพื่อค้นหาของกลางที่มิชอบด้วยกฎหมายสร้างความแตกตื่นตะลึงลานแก่ผู้คนบนเกาะไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใดกันแน่ที่หลังเขาเกาะแก่งคู่ปรากฏเรือน้อยลำหนึ่งถูกปล่อยลงน้ำ ที่อยู่ของซูอิงมีหินโสโครกจำนวนมากไม่เหมาะกับการเดินเรือแต่เรือน้อยยังแล่นผ่านได้ รีบไปยังเขาหยางเจียบอกเรื่องที่เกิดขึ้นต่อซันเจียพี่สาวที่สาม คนกล่าววาจาเป็นทหารเก่าที่ติดตามบิดาของซูอิงมาบนเกาะผู้หนึ่งมันพอพบว่าผิดท่าก็ฉวยโอกาสที่ไพร่พลฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยยังไม่ควบคุมพื้นที่ทั่วทั้งเกาะอาศัยความคุ้นเคยกับภูมิประเทศหลบหนีมายังหลังเขา เสาะหาชายหนุ่มที่กำลังตากแหอยู่ผู้หนึ่ง บอกเล่าเรื่องราวที่ภูเขาด้านหน้าต่อมัน บอกให้มันจากไป ชายหนุ่มนั้นก็ทราบว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัสรีบแล่นเรือน้อยจากไปแต่ปากทางออกถูกทัพเรือฐานที่มั่นไท่ชังเว่ยปิดตายตอนนี้มันไม่อาจจากไปได้แต่ซ่อนตัวอยู่ใต้ถ้ำหินบนหน้าผา รอจนฟ้ามืดค่ำค่อยอาศัยความมืดหลบหนีไปจี้เหวินเฮ่อยืนอยู่ท่าเรือ ส่งคนกระจายไปทั่วทั้งเกาะค้นหาทรัพย์สินมีค่า นับตั้งแต่โหแย่ท่านเจ้าพระยาผู้เฒ่าสั่งการมามันก็เฝ้าก่อเรื่องเพื่อให้ฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ลุกฮือขึ้น จงใจสกัดเรือรบและอาวุธเพลิงที่ราชสำนักจัดสรรให้กับฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ ยัดเยียดเรือชำรุดและปืนไฟที่ขึ้นสนิมให้กับเกาะแก่งคู่ยั่วยุให้ไพร่พลประจำฐานที่มั่นชายฝั่งทะเล เป็นศัตรูกับคนของเกาะแก่งคู่ แต่มาตรการทั้งหมดไม่ได้ผลเท่าใดนึกไม่ถึงคราครั้งนี้ชิวฟุช่วยเหลือมันคราหนึ่งนี่นึกว่าตั้งใจปลูกบุปผาบุปผาไม่งอกงามไม่ตั้งใจปักต้นหลิวงอกเงยเป็นพุ่มพวง พลันปรากฏคนผู้หนึ่งวิ่งปราดมารายงานว่าเรียนใต้เท้าบนท้องทะเลปรากฏเรือสินค้าลำหนึ่งแล่นเข้าสู่เกาะแก่งคู่ต้องการให้สกัดไว้หรือไม่เรือสินค้าจี้เหวินเฮ่อฉุกใจคิดโบกมือแล้วกล่าวว่าอย่าได้สร้างความแตกตื่นแก่พวกมันปล่อยให้พวกมันเข้ามาเรือสินค้าลำนั้นพอเข้ามาก็ถูกคนของจี้เหวินเฮ่อควบคุมไว้ เรือลำนี้มาจากหลี่ซ่งเจ้าของเรือเป็นหัวอี้ที่ย้ายถิ่นฐานไปยังหลี่ซ่งเรียกว่าหลี่หมิงจือมันเห็นเรือสินค้าของตนเองถูกควบคุมถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลพอฟังว่าจี้เหวินเฮ่อเป็นผู้บัญชาการทหารประจำเกาะก็โถมเข้ามาตวาดว่า ทหารต้าหมิงท่านเป็นเรื่องราวใดเหตุใดยึดเรือสินค้าของหลี่ซ่งเอาไว้บอกต่อท่านเรากับฟูก๋อกงหยางสุยไต่เท้าหยางมีการไปมาหาสู่กันพวกท่านกลับกล้ายึดเรือของพวกเราไว้จี้เหวินเฮ่อพอฟังถึงกับตาเป็นประกายกล่าวว่าว่ากระไร พวกท่านมีการไปมาหาสู่กับฟูก๋อกงหรือ หลี่หมิงจือยังเข้าใจว่ามันเกรงกลัวขึ้นมาจึงกล่าวด้วยความถือดีว่ามีผิดเรามีความสัมพันธ์กับฟูกัวกงอย่างลึกซึ้งหากทราบสถานการณ์ก็รีบปล่อยเรือสินค้าของเราไม่เช่นนั้นเราจะให้พวกท่านเห็นดีแน่นอนจี้เหวินเฮ่อยิ้มออกมายิ้มด้วยความเบิกบานใจแล้วกล่าวว่า <laughs> ขออภัยนี่เรียกว่าน้ำเชี่ยวซัดสารให้เล้งอ๋องพวกเดียวกันไม่รู้จักพวกเดียวกันเราความจริงได้รับมอบหมายจากฝูกัวกงให้อำนวยความสะดวกแก่หลี่ฉวนจูเจ้าของเรือแซ่หลีแต่เนื่องด้วยบนเกาะเกิดความไม่สงบเรายามวุ่นวายลืมสอบถามที่มาของท่านพวกเราปล่อยเรือสินค้าห้ามแตะต้องสินค้าบนเรือ จากนั้นกล่าวกับหลี่หมิงจืออย่างสนิทสนมว่าหลี่ฉวนจูเชิญนั่งทางด้านนี้ดื่มน้ำชาสักถ้วยให้เราขอขมาต่อท่าน ยังคงเป็นห้องหับอันมืดคลึมไม่อาจเห็นสภาพภายในห้องอย่างชัดเจนนั้น นั่งอยู่หลังโต๊ะเพียงแต่ส่งเสียงไอเบาๆ ที่เบื้องหน้ามันจัดวางชามใบหนึ่ง ในชามมียาน้ำอยู่ครึ่งชาม ภายในห้องก็มีกลิ่นยาอยู่บ้าง มันส่งเสียงไอกล่าวขึ้นว่า <coughs> ช่างเป็นชนชั้นไร้ยางอาย สู้รบแพ้คิดกลบเกลื่อนขุดหลุมพรางทำร้ายพวกเดียวกัน แม้ตายหมื่นครั้งยังไม่สาสมความผิด ฝูงโจรเกาะแก่งคู่ไม่ใช่ไม่ลงรอยกับโจรวอโคหรอกหรือ คลาครั้งนี้กล่าวหาว่าพวกมันสมคบคิดกับโจรวอโค ยกอ้างเหตุผลอันใดคนที่ด้านตรงข้ามกล่าวขึ้นว่าโจรสลัดเกาะแก่งคู่สันดานเดิมยากกลับกลาย ไม่พอใจที่ได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม จึงสมคบคิดกับโจรวอโคเพื่อคิดแก้แค้น คนที่หลังโต๊ะหัวร่อเบาๆแล้วกล่าวว่า <coughs> เหตุผลนี้มีน้ำหนักอยู่บ้าง ในกองทัพถือลำดับรุ่นโปรยวานใกล้ห่างเหินไกลเพราะเงินเดือนทหารเกิดการทะเลาะวิวาท ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา อย่าว่าแต่ฝูงโจรสลัดที่ยอมเข้าร่วมความจริงมีนิสัยป่าเถื่อนดุร้ายปฏิกิริยาเช่นนี้ไม่ถือว่าเกินเลย คราครั้งนี้ฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ เคาะหามยามไรหยางซุย ก็ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้ คนที่ด้านตรงข้ามกล่าวขึ้นว่า แต่ว่าลั่วอี้ไม่ฆ่าสีหูพวกมันมั่นใจว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือ คนที่หลังโต๊ะหัวร่อพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> พวกมันไม่ใช่ไม่คิดฆ่า หากแต่ฆ่าไม่ได้ หากว่าคนที่ถูกกล่าวหาล้วนตายหมดสิ้น พวกมันจะชี้ไปที่กองซากศพ บอกต่อฮ่องเต้ว่าพวกมันสร้างความเสียหายแก่พื้นที่เจ๋อตง ท่านเข้าใจว่าฮ่องเต้จะยอมเชื่อหรือ อย่างนั้น สีหูเป็นแม่ทัพ คดีรายนี้อยู่ในการไต่สวนของขุนนางต้วนซื่อกวน สำนักอู่จินตูตูฟู เนื่องด้วยเกี่ยวพันถึงการสมคบคิดกับโจรวอโค อาจให้กรมความมั่นคงแผ่นดิน ร่วมสอบสวน หน่วยงานทั้งสองล้วนอยู่ในมือพวกมัน เมื่อเป็นเช่นนี้พวกมันต้องหาหลักฐานมัดตัวสีหู ได้อย่างแน่นอน คนที่ด้านตรงข้ามกล่าวว่าผู้น้อยเข้าใจแล้ว คิดไม่ถึงพวกเราไม่ทันโค่นหยางซุยลงพวกมันกลับยื่นมือเข้าช่วยเหลือ <laughs> คนที่หลังโต๊ะส่งเสียงไออีกคราจึงยกชามยาขึ้นดื่มสองอึกแล้วกล่าวขึ้นว่าซึ่งความจริงเราตอนนี้คิดเปลี่ยนความตั้งใจหากเพียงโค่นหยางซุยคนเดียว มิสู้โค่นแม่ทัพบูสายเป่ยผิงทั้งหมดแต่ตอนนี้การช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาท ดำเนินถึงขั้นสำคัญหากขุมกำลังของจูเกาซุยลดลงก็ไม่มีผู้ใดต่อกรกับจูเกาเช่อไม่ถูกต้องเช่นนี้ไม่ถูกต้อง มันถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่า เฮ้ย เรื่องนี้พักไว้ก่อนเถอะ เมื่อถือหลักฐานอยู่ในมือย่อมมีเวลาใช้ให้เป็นประโยชน์ รอให้สบโอกาสค่อยแสดงออกมา หลุมพรางในโลกตอนแรกขุดไว้สำหรับผู้อื่นสุดท้ายตัวเองกลับกระโดดลงไป พวกเราจะรักษาหลุมพรางของชิวฟุไว้ ให้จีหวนเฮ่อ เก็บรักษาหลักฐานของลั่วอี้ให้ดี ทราบแล้ว อย่างนั้นพวกเราตอนนี้ ตอนนี้โค่นหยางซุยก่อน พวกเราช่วยจูเกาซุยคราหนึ่ง รอจนมันได้เปรียบ มันจะจัดการกับฝ่ายจูเกาเช่อ เมื่อจูเกาเช่อพลาดท่าตกเป็นเบี้ยล่าง พวกเราค่อยส่งหลักฐานที่ฝูงโจรเกาะแก่งคู่ตกเป็นแพะรับบาปต่อจูเกาเช่อ จูเกาเช่อย่อมต้องตอบโต้กลับไป เข้าใจหรือไม่ ผู้น้อยเข้าใจแล้ว ปล่อยให้พวกมันเฉกเช่นสุนัขกัดกันเอง คนที่หลังโต๊ะกล่าวขึ้นว่า แต่ว่าเพียงอาศัยความผิด อย่างมากทำให้หยางซุยไม่เป็นที่โปรดปรานอีก แต่ไม่แน่ว่าจะโค่นมันลงได้ พวกเราต้องช่วยเหลือจูเกาซุย เพิ่มเติมข้อหาของหยางซุย เอ่ยถึงตอนนี้ที่เบื้องนอกบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า เราแย่นายผู้เฒ่า โหแย่ท่านเจ้าพระยาผู้เฒ่าส่งคนมา บอกว่ามีเรื่องรายงาน คนที่หลังโต๊ะสั่งให้เรียกมันเข้ามา ที่เบื้องนอกปรากฏคนผู้หนึ่ง รีบรุดเข้ามา กระซิบที่ข้างหูมันอยู่ครู่หนึ่ง คนที่หลังโต๊ะพอฟังจบ ต้องหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> มีเรื่องเช่นนี้ <laughs> หยางซุยเอ๋ย หยางซุย คลาครั้งนี้เจ้าหนีไม่รอด <laughs>